หาเหตุผลตอบตัวเองไม่ได้ เราใจง่ายเกินไป โง่เกินไปหรือเขาถึงแน่นาย ไม่ทันเตรียมผู้ชายมีราคาใดก็ได้น้ำตาทุก เป็นราชินีมองตา ให้เขาคว้าตำแหน่งเรื่อยมา เปิดใจรักชายทุกรา น้ำตาดอกไม่เคยลบเลือนเมื่อเขาเข้ามาเปิดบัญชี มาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา แล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตา รอหน้าได้ดอกเบี้ยของเขาฝากประจำต้นทุนให้เรา ส่วนเขาได้ของสาวตอบแทน โอ้มันแท้มีเป็นเส้นทางโอ้มันแท้มีเป็นเส้นทางมีหมดสัญญาเมื่อราคาเติมไม่ค่ารักแท้เรียกเป็นเอาไว้ทั้งเจ้าข้าเจ้าข้าใช้กันแห้งประตูจะกันประตูส่วนจะยอมกัน เรากลายเป็นธนาคารน้ำตา ที่ผ่านมาก็น้ำตา ฝากมาจากก่อนก็พังน้ำตาแหงมา ดอกเบี้ยช่องก็ยิ่งต้องยอมสมใจ เด็กรับไม่ไหวตกใจแทนตัว ตามัวอย่ามาตัวว่า ได้โปรดสงสารนายธนาคารบ้างสิวอนหนุ่มรีบมาถอนปิดบัญชี ช่วยให้นี้น้องจะมีของขวัญเองแทนคุณ ใช่ บนคนละเพื่อใจที่เธอบนคนละเพื่อใจที่เธอเสียไรเรื่องจังก็ว่าให้น้ำตาให้น้ำเยี่ยมเด้ก็ว่ายังใจหัวเลิกไปตัวเลิกนะน้องเดียวหักไม่ตีว่าใจน้องเดียวหักไม่ตีว่าน้องน้องเดียว ชอบใจใจเดียว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นิดหน่อย น้อยใจในความเป็นไทย ไม่รู้ เมื่อไร คนไทยถึงจะรักของไทย รักข้าบางกูน่าสงสารก้มหน้าทำงานจะสู้พ่อค้าไม่ไหวทั้งแรปทั้งร็อกนักร้องคนไทยค้าขายกำไรลูกค้าจ้างมันรักข้าบางกูน่าสงสารต้องไปดูงานของรัฐบาลเวียงจันทน์ซึ่งแรปทั้งร็อกยังปวดปวดขันเพราะกลัวลูกหลานเขาลงทุน ไปหลังโยกได้นะฮะ โยกพี่น้องนครพนมครับ ความเป็นไทยนั้นยืนมานมนานนับพันปี แต่บัดนี้กำลังจะถูกล้อมละลาย ความเป็นไทยนิสัยขาดแห่งโลกาวินาศมีโอกาสที่ล่มสลายเพราะนายทุน เรื่องของแรงเป็นเรื่องคนดังเรื่องของร้องเป็นเรื่องคนขาวอยู่บนนี้มีแค่ไรเล่า เอาแค่เราเข้ามา อยากให้คุณได้ยิน หากชีวิตรักอีก ไม่ต้องอีกเอาแค่เอาไปเอาไป เอาแค่เราเข้ามา อยากให้เธอแค่แค่ แค่ของเธอจะได้ แค่เพื่อนที่แค่เรา
ชุดบอลวันนี้นะคะ จักบาทนี่พี่น้องเอา จักบาทเหนียวชุดนี่จักบาทเหนียว
ก็หยุดรุกรัน ใจฉัน ก็สั่นเหมือนคนถูกน้ำอยู่ ถ้าในความจริง สองเรามีอันห่างไกล ผลลัพธ์ที่เกิดจากใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน ด้วยความรักนั้นก้าวข้ามไป
อีหยังอีกวะเนี่ย <laughs> ไปลบมาตาใส่ <laughs> ป้ากันสิไปออกลบใส่ดิ
คือคน
โอ้ยตกเวทีกะคัก ยางบ่เห็นดอกไปดิคนตาบังเบิด
มาจากชายแดน
<laughs> ไอ้แดงกับไอ้เขียวบ่ดิ โอ้ยวันนี้ลุกอะไรคะ
ลุกเบาๆค่ะ
ลุกเบาๆแดดก็ส่องไม่ถึงฝนก็ตกไม่เปียก
ลุกอะไรก็ไม่รู้ ลุกไปละหมาดค่ะ กำลังจะไปละหมาด เห็นจังซี่
น้องนั่งซึมเศร้าเอาไว้กระตา ผ่านมาหลายปีบ่มีวี่แววจะหายกระทา
สวัสดีทุกคนนี่ เอา เอาแนวแสบมาฝากพี่เปิ้ล
เอาแนวแซ่บมาฝากนะคะ
อ่า ปกติมีแต่พี่เปิ้ลให้ แล้วก็ฝาก
อุ้ยขอบคุณมากมากเลย
ทีเนี้ย รอบนี้ก็เลยฝากพี่เปิ้ลบ้างแคบหมูที่บ้านฟินแลนด์
ขอให้นะคะ ขายดีเฮงๆรวยๆปังๆยิ่งๆเลย
สาธุนะครับเหมือนกันพี่เปิ้ลวันนี้ดูฟรีอีกแล้วนะทุกคนนะครับ ที่นี่แหละนครพนมอยู่ลานพญานาคเขาที่เราพี่น้องมาเด้อ
บ้านเกิดแม่พี่เปิ้ลนะ
จริงเหรอฮะ
จริงค่ะ คนนครพนมอำเภอนาแกน้อย
อ๋อ นั่นไง มาเด้อทุกคนเด้อเบิงฟ่รีพี่เปิ้ลใจง่ายใจสปอร์ตจัดให้ซ้ำมอน้ำแจกกิ๊บน้องๆแต่มันได้เรียนพี่น้องเออเลิศนะครับขอบคุณมากนะครับพี่เปิ้ลขอบคุณครับ
นี เออจริง
เรามาถึงนครพนมสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็ต้องแวะมาชิมนะครับคือข้าวปุ้นซาวนะครับผมข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านะครับ ก็มีหลายน้ำจะมี เป็นน้ำต้มกะปิก็มีนะครับแล้วก็น้ำปลาร้าก็มี นะฮะก็มีอ่ะน้ำเห็ดแล้วไอ้แล้วก็ ครูแน็กมารุดนะครับตอนนี้ก็กำลังปรุงปรุงอยู่ เลยจะว่ากินจังไดปรุงว่าปิ่นจะว่าใส่ยังไงแบบนี้ แนะนำนะจ๊ะให้ใส่ยังเขาอยู่แซ่บนะครับพี่น้องอืม
น้องกินเทื่อแรกในชีวิต ปลาเออยังก่อนขนมจีนน้ำยาเออข้าวปุ้นซาว ครั้งแรกนะครับปรุงก็บ่เป็นได้ถามเขาว่ามันเฮ็ดจังได
อืม อืม นี่เจอเลย
มาแล้วมาแล้วมาหาแล้วนี่
โอ้ยลูกเอ้ยเขามาทำงานไปอีหยังเนี่ยกระโดดเนี่ย
ไปทำงานนะเนาะ
งานไม่ได้
ทำงานร้องเพลงนี่ล่ะ
ไม่จะไปของเก่านี่แล้วก็หลายแท้
แม่นละ หลายละเนาะพยาบาลเพิ่นแฮงดังขึ้นซุมื้อซุมื้อ
บ่อยู่ บ้านนั่นบ้านนี่
อืมไปจังหวัดนั่นไปจังหวัดนี่ละเนาะ งานน่ะ
โอ้
งานน่ะมีซุมื้อ
มันมาหลาย
อืม
บ้านนั่นบ้านนี่
อืมไปซุมื้อไปงานนั่นงาน้นี่ซุมื้อเด้
เอ ยลูกหลาน
บ่ได้อยู่ได้เศร้าแล้ว
เมื่อข้ามานอนลุกขึ้นก็เตรียมทา
อืมเตรียมทาบ
ทางกินข้าวกินน้ำกันถ้ากันไปแล้วคือ
ไปแล้วเนาะไปแล้ว
รถ
ว้ายรถคันบางใหญ่แล้วเนาะ
ไปบ้านนั่นบ้านนี่สิ
อืม คณะหมอลำวงใหญ่เนาะ
ฮะ
ไปนำหมอลำ อืม
อ่าน่ะหมอลำ
อืมคณะหมอลำพยาบาลฟินแลนด์
ไปบ้านนั่นบ้านนี่คือบ้าน
อืม แม่นแล้วเนาะ
เพื่อจิตการสื่อการหยังก็จิ
บ่ได้อยู่ได้เศร้าแล้วพยาบาลเพิ่นยังดังขึ้นซุมื้อดังขึ้นซุมื้อ
ออกลองลองออกล่ำ
ทีมงานก็ดังขึ้นซุมื้อดังขึ้นซุมื้อมีงานอาญะ
บาทเพื่อเขาสิเลิก เพื่อเขาสิเลิกตีหนึ่งตีสองเตรียม
ว้ายตีหนึ่งตีสองพู้นแล้ว อืม
ตีหนึ่งตีสองก็เลิกเลย
เอาไป
บากกับเพื่อสิมางเพื่อสินี่
ข้าแป้งโอ้ยเนาะ อืม
พากันมา มาล่ะพากันนอน
อืมพากันนอน
ผู้แลงานได้ละไผละลูกเมื่อเห็ดแน่อยากแน่กินบ่า
ซื้อเอา
ฮะ
ซื้อเอาน้ำเซเว่นเอา
มิจะจื้อ
อืมซื้อเอาแล้ว
โอ้ย
อืม ซื้อเอาเท่านั้นจังได้กินบ่มีไผมาเขาให้เด้
อาหาร มีแต่เขาซื้อ กินแล้วกับ
กินแล้วก็ไปต่อ
กินแล้วก็ กินข้าวกินน้ำอาบน้ำมานอนพักอีกบ่
อืม กัน
บ่นอนพักอีกบ่
ไปต่อล่ะเนาะเดินทางต่อไปหาทำงานต่อ
บ้านกัน ข้ามมากก็พากันไปอีก
ไปอีก
โอ้ย
อืม
จะมาโผดแต่
โพดแล้วเนาะ
จะมาหลายแต่ทาง ทางนี่คือว่ามีอหย่าง
ว้าย ไปหอบประเทศหอบโลก
นั่นแหละ
อืม
ไปเบิดมาหาบ่
ไปเบิดสุหม่องสุบอนไปบ้านฟินแลนด์
บ้านได้ก็ไปบ้านได้ก็ไป
อืม บ้านใดก็ไปเบิด
โอ้ยลูกหลานจักคนนะมูนะ
ว้ายเป็นร้อยพุ่นแล้ว
โอ้ย
อืม
อาโผดเนี่ย
มาโพดแล้วเนาะเป็นร้อยคนพุ่นแล้ว
ยาวยาว
อืม
จักเขา จักเขาจ้างแม่ได้จักกันแม่จักกันได้กำไดบาท
อืม อยากอยากไปเบิ่งอยากไปเบิ่งอันร้องเพลงอยู่บ่อยากไปเบิ่งข่อยอยู่บ่
ฮะ โอ้ยอย่าไปอยู่นั่นเนาะอันนี้ไปไหนลูกอ่ะนี่ไง หาเมยแล้วแอม
อืม
แอมไปจุดยาได้พวกนี้เป็นเจ็บเป็นปวดไป
โอ้เป็นเจ็บเป็นปวดก็เลยไปยากมายากอืม
หรือออดออดแอดแอด กลางคืน
แต่ว่าแต่ว่าในใจน่ะอยากไปเบิ่งแม่นบ่
โอ้ยบ่ว่าแหละ
เพิ่นแล้ว
ไปไหน ว่าได้อยู่ได้เด่น
อ
ไปืหันไปนี่
มมันไปได้บ่ได้อยู่พุ่นเด้อ
หักพากับบ่สอดมาหลายมืออันตุยนี่กัน
อืม โอเคคันอยู่งานแถวใกล้สิ
ถือมือหามือ มาจอดหอบ
เอาใส่รถไปเบิ่งเด้อ
หอบแต่พื้นเลยลงหัน
อืม คันงานอยู่แถวใกล้สิเอาใส่รถไปเบิ่ง
นะ
คันงานอยู่แถวใกล้สิพาไปเบิ่ง
เออบ่ว่าแหละ ไปอยู่น้ำบนแหละ
อืมโอ้ยสิไปอยู่นำพร้อม
แต่
พี่น้องครับผมมื้อนี้ก่อนที่เดินทางไปงานนะครับมื้อนี้อันไปงานนอกนะครับบ่ได้ไปงานวงแต่ว่าก็สิเดินทางไปงานอยู่อำเภอกันทรมเล่นหกโมงแลงป๊าดเบิ่งติล่ะ อันทุเรียนบรรยากาศแล้วสั่งทุเรียนมาแล้วเราปอกสู่กินพร้อม พี่น้องเบิดนี่เท่าใดนะสองร้อยกว่าบาท
สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบสั่งมาจากตอตอ น้ำลายไหล เขาก็บอกให้ได้กินกินของหวานก่อนมาพี่น้อง อืม
มันหวานวะ
หวานเนาะ
เป็นแต่กินวะ
หวานเนาะพอดีกิน อืมครับบ่ บ่คิดว่าทุเรียนไหนสีฟ้าเนี่ย
เนื้อมันเละวะ
อืม บ่เลย
สั่งเขามาส่งประมาณสามมือแล้วบ่ได้พาติด บ่ได้
ได้หมด
กินมันออกก็เลยพา
หมูสับย่างมาก อืม ทุเรียนหอมมาได้เนี่ย แต่ว่าก็บ่บ่กล้าท่วงเพอปอกกินบ่เป็น อืม เอากับเพื่อนแซ่บ เดี๋ยวกันหนาแซ่บไปเนาะ เติมข้าวหวานกลับไปหน้าหมูแรง อื่นตะเวนแห้งหกโมงแรง ขับรถไปเองคือเก่า มื้อเช้ากลับมา มื้อคืนกลับมาตอนนั้น มาหาช่วงไอ้ เจ็ดโมงเช้า ส่วนสิได้นอนแปดเก้าโมง
เนื้อมันเลยปะ
อืมเข้าใจ
แต่ ได้หลายเลยเนาะ
อืม
สองร้อยสี่สิบบาท เพิ่นส่งฟรี
บ่
ส่งมาแบบเป็นหน่วยอ่ะ
มันก็ดีแท้ อืม อันกิน บ่มีอันเละเลยบ่มีอันแข็งพอดีพอดีโอเคพี่น้องกินอีกพูดหนึ่งก่อน เจอกันมาแรงกันทะลุ่มบ๊ายบาย